สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ช่างจ่อยเรียวๆเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กับรายการ เล่าเรื่อง SCP ซึ่ง SCP ตัวแรกที่ผมจะมาทำวันนี้นะ นี่คือ part แรกเลยนะ นะ SCP ตัวแรกที่ผมมาทำก็คือ หมออีกาดำ ใครมีคนคอมเมนต์มาแล้วว่าอยากให้ ทำหมออีกานู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะโอ้โห เยอะจัง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังครับ เริ่มต้นมาก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือหมออีกาดำนั่นแหละครับ ผู้ชายคนนั้นเขาคือหมอ เขาชื่อบจร เขาชื่ออะไรไม่รู้นะตั้งมาเถอะครับผมตั้งชื่อให้เองครับ ชื่อว่าจอนแล้วเขาก็มีแฟนชื่อว่ามาริสาแล้วกันนะ ผมขอเรียกเขาว่าดายหญิงนะแล้วผมขอเรียกไอ้ผู้ชายคนนั้นว่าเจ้าชายนะ เจ้าชายกับเจ้าหญิงนะครับ มันก็เป็นแฟนกันนะครับ พอมันเป็นแฟนกันเสร็จ พอมันเป็นแฟนกันแล้วพอตอนนั้นอ่ะ ที่มันเป็นแฟนกันอ่ะ มันเป็นโรคระบาดของโรคกาฬโรค ซึ่งมันเป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับ ต้องไม่มีหมอท่านไหนที่สามารถสร้าง รักษามันได้เลย พอหลายปีผ่านไป โรคกาฬโรคมันก็ยังไม่หายครับ มันก็ไประบาดอยู่ตรงที่คุณหญิงนะครับ แฟนของเจ้าชายนะครับ เจ้าหญิงคุณหญิงนะครับ ก็ได้ ตายไปในที่สุดนะครับ เจ้าชายเขาก็ได้โอ้โหหวดเวทโวยวายนะครับ เขาก็ได้เข้าไปอยู่ในโรงนาหนึ่งครับ แล้วเขาก็ได้เห็นกล่องเก็บของกล่องหนึ่งนะครับ มันมีชุดของหมออีกาดำหน้ากากหมออีกาดำพวกของที่เอาไว้รักษาของนะครับ เขาก็ใส่เข้าไปนะครับ เขาใส่เข้าไปเสร็จนะครับ เขาใส่เข้าไปแล้วเขาก็ กลายมาเป็นหมออีกาดำแล้วพอมาถึงยุคปี 1946 ได้มีกลุ่ม SCP นะครับหน่วย SCP เขาได้ไปรับพาตัว เขาได้ไปเจอโรงนาโรงหนึ่งครับ ขออภัยครับที่พูดผิด เขาไปเจอโรงนาโรงหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงนาที่หมออีกาดำดูนั่นแหละครับ เราหน่วย SCP ก็เลยพากันเข้าไป แล้วได้มีด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าด็อกเตอร์ เจ้าหญิง ผมตั้งชื่อเองอีกแล้วด็อกเตอร์เจ้าหญิงกับ ผู้หญิงคู่ใจที่ฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม ก็คือ คุณหญิง ผมตั้งชื่อเองนะครับ เจ้าหญิงนะครับได้เดินเข้าไปในโรงนานะครับก็เจอกับหมออีกาดำ ซึ่ง เจ้าหญิงก็ตกใจมาก เลย พาหมออีกาดำอ่ะ ไปที่หน่วย SCP พอพาไปเสร็จนะครับ ก็เอ็กซเรย์ร่างกายของหมออีกาดำจน ทำให้คุณหญิงรู้นะครับว่า ตัวหมออีกาดำมัน ชุดมันแบบ มันกินกระดูกของหมออีกาดำเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันก็ถอดออกไม่ได้ด้วย ซึ่ง พอ เขาเอ็กซเรย์หมออีกาดำเสร็จนะครับ เขาก็พาหมออีกาดำเข้าไปในห้อง SCP
เนี่ยอย่าเกามากนะมันเป็นแผลลูกตรงเนี้ย
049 นะครับ พอเขาเอาไปเสร็จแล้วเขาก็เอาพวกซากสัตว์อะไรพวกนี้มาให้ทดลองครับ พอมาวันหนึ่งนะครับ
ฮะ
ด็อกเตอร์เขาจะพาพวก ไปจับเจ้า SCP 096 ซึ่งเขาก็บอกว่า หมออีกาดำ นายต้องไปกับฉันนะ แล้วหมออีกาดำก็ได้ไปนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอน EP แรกก็คือหมออีกาดำครับ ชีวิตเขามันเศร้ามากเลยนะ สูญเสียครอบครัวสูญเสีย ผู้หญิงคนรักนะครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยผมไปอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องปลอม ถ้าเกิดมีคนบอกว่า หมออีกาดำอยู่เฮเวอร์เฮนเดอร์สันหรือว่าSCP ผมตอบตรงๆเลยครับ อยู่ SCP ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย